สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับ ท่านใดที่เป็นสายยุโรปนะครับ ท่านใดที่มองหารถยุโรปที่เอาไปใช้งานนะครับ ขับเท่ๆหล่อๆสมรรถนะยอดเยี่ยมนะครับ ช่วงนี้นะฮะรถยุโรปของเราสวยๆทุกคันเลยนะครับผมเดินพาเหรดเข้ามาในค่ายอุดรรถบ้านนะฮะแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราไปเรียกน้ำจิ้มฮะชมรีวิวกันแบบสั้นๆกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับติดตามชมครับ ต้องขออนุญาตเท้าความสักนิดนะครับ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะฮะในช่วงแรกๆที่ผมเริ่มทำรถมือสองนะครับ ผมเริ่มจากรถยุโรปเลยนะฮะเพราะว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับซื้อมาใช้ครับผม นี่ฮะเริ่มจากตระกูล บี เอ็ม ก่อนเลยนะฮะที่ผมซื้อมาใช้ครับผมจำพวก อี สามสี่ อี สามหก ครับซีรีส์ห้าซีรีส์สามในยุคนั้นครับ นะฮะต่อมาก็พวกตระกูล Benz ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ครับผม แล้วก็พวก ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ฮะ แล้วก็พวกตระกูล Volvo ก็ใช้มาครับผม Volvo เก้าหกศูนย์ นะครับ อ่า นี่ฮะก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวฮะ ศึกษานะฮะแล้วก็ซื้อซื้อขายขายนะครับ นะฮะเริ่มจากทางยุโรปเลยนะ <laughs> ทางผมนะฮะ เเพราะฉะนั้น ความรู้หรือว่าประสบการณ์ในรถยุโรปของผมนะฮะก็ เรียกได้ว่าก็พอสมควรครับผมนะฮะสามารถแนะนำหรือปรึกษาให้คำปรึกษา กับหลายๆท่านได้นะครับ อ่าในวันนี้นะฮะ เรามีรถยุโรปเดินทางเข้ามาฮะสู่ค่ายอุดรรถบ้านกันเราหลายคันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบว่าสั้นๆเรียกน้ำจิ้มกันก่อนนะครับผมเริ่มที่คันนี้เลยครับนี่ครับ นี่สุดหล่อในยุค เก้าสิบ เลยนะครับนี่ครับตัวแรงตัวเก่งเลยครับผมนี่ครับ นี่รถในฝันของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ฮะ นี่ครับคันนี้บอกเลยครับ สุดหล่อสุดเฟี้ยวนะฮะสีน้ำเงินแก้วครับผมตกแต่งมาอย่างดีสวยงามครับและเป็นตัว สามสองห้า ไอ นะครับเกียร์ธรรมดาครับ นี่ครับ ตัววัยรุ่นยุค เก้าสิบ ตัวนี้นะฮะนิยมเล่นกันสุดๆเลยนะครับเพราะขับมันขับสนุกครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบ นะครับหกสูบ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานี่ขับมันมากครับผม นี่สภาพสวยๆปิ๊งๆเลยครับผมพร้อมใช้งานครับผม รถมีเสน่ห์เลยครับเท่มากๆเลยนะครับผม ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ นี่ครับ คันนี้ฮะ เปิดกันที่ราคาเบาๆครับผมแสนแปดพันบาทครับคันนี้ครับ นี่ ขายกันแบบถูกๆฮะ เอาไปขับเท่ๆหล่อๆฮะ โกโก้ได้เลยนะครับนี่ครับรถคันนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวผมทำรีวิวฉบับเต็มฮะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ด้านล่างนะฮะ เข้าไปชมรีวิวรายละเอียดของแต่ละคันได้เลยนะครับผม ต่อมาครับนี่ครับขยับขึ้นมาฮะ นี่ครับสุดหล่อจริงๆครับผม เป็นซีรีส์สามครับผมนี่ฮะ ต่อจาก e สามหก มาก็จะเป็น e สี่หก ตัวนี้ครับนี่ครับ คันนี้นะฮะ ตัว e สี่หก ครับ หล่อเท่สุดๆครับนี่ครับ ล้อ M นะครับผมงามๆเลยครับ โคตรหล่อเลยนะครับคันนี้ครับผม สามหนึ่งแปด ไอ เอ ครับผมปี สองพันหนึ่ง ครับ หล่อเท่สุดๆครับผม เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าฮะนี่ ไฟหน้า หล่อเลยนะครับคันนี้ครับผมนี่ครับ สภาพปิ๊งๆเลยนะครับผม งดงามสุดๆครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมมากๆครับ สวยจัดจริงๆครับคันนี้ครับ e สี่หก คันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับว้าวๆครับ ไม่ถึง สองแสน ครับ ได้รถสภาพพร้อมๆเอาไปใช้เลยนะครับผม รถของผมทุกคันนี่บอกเลยครับ พร้อมใช้งานทันทีครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่า ต่อมานะฮะ นี่ พี่ benz ของเราครับผม นี่ครับ สวยคลาสสิกตลอดกาลนะครับ นี่ครับ Mercedes-Benz ครับ Body w สองศูนย์สาม ครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรุ่น c หนึ่งแปดศูนย์ Compressor ครับ c หนึ่งแปดศูนย์ Compressor นะฮะ ปี สองพันหก นะครับ โอ้โหถือว่าเป็นปีท้ายๆของตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ รถบ้านอุดรธานีครับ คันนี้สภาพเยี่ยมสุดๆเลยครับ นางฟ้าสุดๆครับ การขับนี่เรียกได้ว่าแบบว่าน้องๆป้ายแดงเลยฮะ คันนี้ฮะ สภาพสวยจริงๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ รถทุกคันนี่ไม่มีชน ไม่มีชนหนงชนหนักล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพสวยๆครับ รถพร้อมใช้ทันทีคันนี้ ผมเอามาแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปเข้า car care นะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ราคาเร้าใจสุดๆเลยนะครับ ขายกันที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม รุ่นนี้บอกเลยครับ บางคันนี่ สองแสน ปลายถึง สามแสน กว่าๆเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ราคาเบาๆครับผม เดี๋ยวจะเอาไปเข้า car care ล้างทำความสะอาดทำสปาอบฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลยนะครับ รถทุกคัน พร้อมใช้พร้อมจัดส่งทันทีเลยนะครับ ท่านใดสนใจเป็น เอฟ ซี ยุโรปนะครับ ค่าย benz ค่าย บี เอ็ม ในช่วงนี้นะครับ ติดตามเลยนะครับผม มีสวยๆเข้ามาตลอดเลยนะครับ เอาละฮะ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมทุกคันนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม